ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับผมสำหรับคนที่กดยันโยนะฮะ ก็ 5 วันพอนะครับผมปั๊บ นะครบ 35 ชิ้นนะครับผมสำหรับคนที่ไม่กดยันโยต้องใช้เวลา 7 วันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับ quest ที่พักคอนบันกัน นะครับผมสำหรับสายมิโกะเปลี่ยนคลาสเซียน 3 นะครับ ตังไม่พอ 300M นะครับผมเดี๋ยวนะ ไปที่ NPC นะครับผม นี่ พ่อตาทันฮูฮอน เปลี่ยนคลาสเซียน 3 มิโกะฮะ จากนั้นเราก็เข้าไป ในประตูมิตินะครับ หลังจากเก็บไอเทมนี้เสร็จ 35 ชิ้น จะไปหันกวางเพื่อ โอโอ โนโฮเหรอเจอกับโนโฮ นะครับผม ออกไปจากภูผาบุรพาซะที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนอย่างเจ้า จะมาได้ ประมาณนั้น จงเหลียวอ๋อจงเหลียวใครเป็นคนทำให้พวกข้าต้องตกมาอยู่ในสภาพนี้ถ้าหากเจ้า ยอมถอยไปอย่างเงียบๆข้าก็ไว้ชีวิตธิดาเทพภูผาบุรพา อ๋อโนโฮ ทำไมมันเป็นเนื้อเรื่องของโนโฮ โนโฮก็บอกอย่ามาตลกไปหน่อยเลย ข้าจะทำให้เจ้าหายไปจากภูผาบุรพาอ๋อ โธ่ช่างน่าเวทนาเสียจริงๆถ้าเจ้าอยากเห็นเลือดจริงๆก็เข้ามาเลย แม่ง มิโกะบอกว่า ท่านดาวพิฆาตปล่อยให้ข้าได้จัดการกับคนคนนั้นเองเถอะ ใครอะ โน โฮก็บอก ไม่มีทาง แต่ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายมากนะ ไม่หรอกข้าย่อมจัดการคนคนนั้นข้าถึงจะก้าวหน้าไปอีกขั้นขอร้องเถอะช่วยไม่ได้ ในเมื่อท่านตัดสินใจแล้ว ก็จู่โจมเลยว้า ขอบคุณนะจงเหลียวข้าจะต่อสู้เองมันไม่เกี่ยวกับข้า ถึงยังไงก็ต้องตายทั้งหมด อ๋อ เราต้องจัดการจงเหลียวเหอะ แต่ปัญหามิโกะเรายืนเอ๋อเลย คือแบบกว่าจะเนื้อเรื่องจะจบเก๊กกูหมดพอดี กดเลื่อนรัวๆจ้าติดทลายก็แค่ 20,000 ชิชะ ชิงชังจริงๆ ตกไปเรื่อยๆครับ เกตายแล้ว จบครับ เฮ้อแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้สินะ วันนี้ข้าจะยอมถอยให้ก่อน การต่อสู้กับผู้ที่ปลุกพลังที่แท้จริง ถึง2คน มันน่าจะหนักเกินไปสำหรับข้าแสดงว่ามีคนอยู่เบื้องหลังอีกเว้ย เจ้าอย่าคิดหนีโนโฮบอก วิ่งหนีก่อนละพูดเกินไปแล้ว สักวัน จะต้องได้พบกันอีก ข้าจะรอวันนั้นอ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยโนบอก <coughs> หยุดอยู่ตรงนั้นนะปะโถ หลุดมือแล้วสินะเจ้าพวกชั่วร้ายอ้าว ไม่เป็นไรหรอก ถ้ามาอีกครั้งก็ค่อยจัดการก็ได้อ๋อใจดีด้วยมิโกะเรา <laughs> โอเคกล่องกระตุกเลย ทิชะทิชะอันนี้คือทรงผมเก่า กับชุดรอยยี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกัน มันขาดเงิน300 ล้านอะ ปัญหาโลกแตก เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เราใช้วิธีการเดลเงินจากอีกตัวหนึ่ง นะครับ คือจริงๆเนี่ย เราก็เงินไม่พอทั้ง2ตัวหรอก นะครับผม เงินมันอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะเปลี่ยนคลาสแค่ตัวเดียวก่อน นะครับผมกด นะครับผมทรงผมก็จะเป็นแบบนี้ สรุปผมสีขาวกลายเป็นงอกเลย กูก็งงๆ เอ๊ะตอนแรกผมกูสีอะไรวะ กูใส่ชุดคลุมไปอีกสีหนึ่ง นะฮะเป็นเซียนสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะพลังปราณ80 แต้มไม่ได้อัพเลย เวลแบบไม่ได้อัพเลย นะครับ ก็ประมาณนั้น นะฮะเดินทางสายซ้าย เราก็สายซ้ายต่อไป ส่วนอีกตัวหนึ่งมันต้องเป็นสายขวาเราก็ต้องทำคือสายขวาผมยังไม่อัพลงมาตรงส่วนนี้ มันก็จะอัพได้พอดีเหมือนกัน ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง นะครับ ประมาณ150มั้งมันจะถึงจะรีได้แบบ มาเอาบางขั้นที่เราต้องการอะ อัพต่อเนื่องแล้วแบบรีออกแล้วแบบเอามาขั้นต่อไปแล้วก็รีออกแล้วจนมาถึงอันที่ต้องการนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนผมเตอร์ ICU นะครับสำหรับการเปลี่ยนคลาสมิโกะไล่กันตั้งแต่เวล120 กว่าจนถึงตอนนี้ก็เปลี่ยนเซียน3เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ